เคยได้ยินคุณย่าคุณยายบอกเอาไว้นะครับว่าคนท้องเนี่ยดื่มน้ำมะพร้าวเยอะๆเนี่ยดี เอ๊ะแต่ดีที่ว่าเนี่ยดีอย่างไรล่ะครับ ในน้ำมะพร้าวมีสารอาหารอยู่มากมายนะครับ ทั้งโปรตีน น้ำตาล แคลเซียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส และกรดไขมัน ซึ่งเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อคุณแม่ และเด็กภายในครรภ์นะครับ เจ้ากรดไขมันนี่แหละครับที่เป็นตัวช่วยในการสร้างไขสีขาวๆมาคอยเคลือบผิว เพื่อช่วยให้ผิวของเจ้าทารกน้อยสะอาดสะอ้าน และถ้าหากว่าที่คุณแม่คิดว่าตัวเองดื่มน้ำมะพร้าวเยอะแล้วจะทำให้ไขเคลือบผิวเยอะก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะเจ้าไขที่ว่านี้ยังช่วยให้คุณแม่คลอดเจ้าตัวเล็กได้ง่ายขึ้นอีกด้วยละครับ และถึงแม้ว่าน้ำมะพร้าวจะมีประโยชน์ต่อเหล่าบรรดาคุณแม่ทั้งหลายแล้วนะครับยังมีสรรพคุณต่างๆอีกมากมายครับ เช่น ช่วยในการขับพยาธิบำรุงเส้นเอ็นบำรุงกำลังรวมถึงช่วยรักษาโรคกระดูกได้ด้วย เพราะฉะนั้นมาดื่มน้ำมะพร้าวกันเยอะๆนะครับ